สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้เราจะเดินทางครับ เรียบร้อยยังเรา เช็คเรียบร้อยยัง ไปจริงครับไปจริงวันนี้จะเอาเจ้าร็อก240ไปวิ่งงานที่ชลบุรีครับ หลายๆคนบอกว่า โอ้ทำเอเด้อ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวให้ดูครับ จัดแล้วครับเมื่อวาน จันเจ้า จัดแอร์ให้ครับเดี๋ยวให้ดู นี่ โอ้น่าจะเย็นนะเนี่ย จันเจ้าหวังเช้ามาฮั่น ทีมงานจันเจ้าครับ บริการทั่วประเทศ ไทยเลยนะ น่าจะได้เงินไปหมดเหมือนกัน มาดูแอร์ตัดไม่ตัดเอ้ยตัดดีเดี๋ยววะ ไปไหนไปไหน โอ้ ทำงานไหมทำงานไหม ป๊อก ยังโอ้ ตัดนานเนี่ยนี่ จันเจ้าครับ ทีมงานจันเจ้า มันมาเด้อ เจ้าล็อก24ไปวิ่งดินอยู่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีครับ วิ่งด้วยขายด้วยนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้ครับอยู่อำเภอหนองใหญ่นะครับจังหวัดชลบุรีครับคันนี้ ขายอยู่ที่ ไม่ให้ต่อรองเลยนะเอาแบบเน็ตๆเลย72ครับ72ขายหน้างานพร้อมวิ่งงานไปเลยครับ ใครสนใจมาดูได้ครับ คันนี้จะเป็น24แท้โค้ด R ครับปี39ครับ เปียไม่ใช่เปียปีสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายนะ39เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ คัสซีสวยครับ กระบงกระบะ สวย พร้อมใช้งานครับต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้งานยางใหม่ หนึ่งยางหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ข้างหลังอีก2คู่นะครับ ใส่ท่อฮะมาให้เรียบร้อย นี่ท่อฮะ ขายอยู่หน้างานเลยครับ ขายได้ก็ขายครับขายไม่ได้ก็วิ่งงานไป เดี๋ยวให้เราเบิ้ลดูดิ เราเบิ้ลดูดิ เบิ้ลดิแปดไหม แปดไหม โอ้ โอ้ มันต้องถึงรอบมันอะ รอบมันอะปึ๊บ นี่แหละรอบมัน เกินรอบไม่ดัง เอาไปชลบุรี ไปเดี๋ยวเอาไปจอดข้างหน้าดีกว่าไป เอาไม้ออกเลย เอาเดี๋ยวให้เราน้อย ขับมาจอดข้างหน้าครับ อันนี้ยกดำ test ดูครับ test ดูระบบครับเมื่อวานเรา เช็คระบบ เรียบร้อยแล้วเช็คระบบเพื่อเติมน้ำมันไฮดรอลิกอัดจาระบีครับ ไฮดรอลิกขาดเยอะเลยอ่ะ เติมไปเมื่อวาน18 ลิตรกับอีก ประมาณ6 ลิตรนะครับ ก็ยกดำไม่มีกระตุกแล้ว แต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นกับปั๊มหรือว่าเป็นกับน้ำมันขาดนะที่วันที่ไปเทหินอยู่หน้าโรงงานน้ำตาลสุรินทร์น่ะ แต่โดยหลักๆแล้ว จริงๆมันก็ขาดเยอะเลยนะครับขนาดเหลาเติมไป เมื่อวาน18 ลิตร ยังไม่ได้ครึ่งถังเลยครับ18บวก8เป็นเท่าไหร่ เป็น26 ลิตรอ่ะยังไม่ได้ครึ่งถังเลยถังมันใหญ่ครับ เพราะว่าทำถังไว้เผื่อยิงไปลูกด้วยนะครับถังมันก็เลยใหญ่หน่อย เอา ไปแล้ว โอ้ยเราขับเกียร์อะไรนี่ เย็นเจี๊ยบ ไปขายอยู่นู่นเลยครับใครที่หาใครที่สนใจ อยากได้รถไว้ใช้งานครับ ปี39เท นางฟ้าโคตรอา นี่สภาพนี้เลยพี่น้อง72สภาพนี้เลย เบรกเบรก เบรกแล้วเบรก สภาพนี้เลยครับ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวหาอะไรหนุนล้อให้ก่อน แบบนึง ระวังนะ โอ้ เรา เปิดไฟเลี้ยวดูหน่อย เปิดไฟเลี้ยว โอเคซ้าย โอเค เบรกเหยียบเบรกดู โอเคติด เจอกันน้องใหญ่ ฮะ
แอร์มันปิด
ฮะ
แอร์มันปิดตรงไหน
ปิดเอง
ฮะ
ปิดตรงไหน
แอร์ครับ
นั่นไงเห็นไหมสวิตช์หมุนอ่ะ เห็นไหมสวิตช์หมุนเออ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เออ ปิดยัง เป็นไงเอเย็นไหม
เย็น
หนาวเลย <laughs> หนาวต้องซูเปอร์เกตไหม พอกันไหม
พอๆกัน
พอๆกัน
ครับ
โอ้
ได้ติดปีใหม่
เนาะ แจ๋ว ดับเลยดับเลย เดี๋ยวรอคนขับก่อน วันนี้มันรุดวันนี้ยังนี่ โอ้มันอันนี้มันมีขายนี่โอ้รุดหมดแล้ว <laughs> นี่ครับซูเปอร์เกตก็อยู่นี่ครับเดี๋ยวจะไปพร้อมกันครับ เดินทางไปพร้อมกันเลยวันนี้ นิ่งนองก็จะไปด้วยนะครับนิ่งนองหนึ่งคันแต่ว่าเห็นว่ารอขึ้นยางไปด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเที่ยวเขาหาค่าน้ำมันไปด้วย นิ่งนอง นิ่งนองอะไรขาแรงแซงทีละสามครับ จะไปด้วย รอจันชายก่อน จันชายยังไม่มา เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนจะแระ นี่ โอเคครับวันนี้เราก็จะไปท่ามกลางสายฝนรินๆครับสายฝนโปรยปลาย เดินทางปลอดภัยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับบ๊ายบาย